มุมมองคนอื่นก็อาจจะเป็นอุปสรรคครับแต่ถ้าใจเราสู้มันก็ร่างกายมันก็ไม่ใช่อุปสรรคที่เราจะต่อยมวยได้ครับอยู่ที่ใจว่าใจเรารักใจเราชอบจริงหรือเปล่า
ไมค์ ป.ฉัตรชัย กำปั้นร่างยักษ์จากเด็กประมงสู่นักชกขวัญใจต่างชาติ
ถือว่าเรียกเสียงฮือฮาไม่ใช่น้อยนะครับในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาสำหรับศึกมวยไทย RWS ที่ประเทศญี่ปุ่น มีหนึ่งในคู่ที่น่าสนใจในรุ่นเฮฟวีเวทระหว่างไมค์ ป.ฉัตรชัยเจ้าของฉายา BLOBTANG กับชินยะ อูเอมุระกำปั้นเจ้าถิ่นถึงแม้ไฟต์ดังกล่าวนะครับชัยชนะจะตกเป็นของนักชกจากประเทศญี่ปุ่น แต่แฟนหมัดมวยชาวไทยก็อยากจะรู้จัก BLOBTANG หรือไมค์ ป.ฉัตรชัยกันให้มากขึ้น วันนี้ MGR Sport จะพาไปพูดคุยเพื่อทำความรู้จักตัวตนของเขากันให้มากขึ้นครับ
ผมมาต่อยตอนอยู่มาสักม.1 เนี่ยครับตอนนั้นก็เรียนอยู่แล้วเจอรุ่นพี่เขาซ้อมมวยอะไรกันเนี่ยก็อยากลองออกกำลังกายดูก็เลยลองไปดูครับก็ซ้อมไปซ้อมมาได้สักพักแล้วเลยมาต่อยตอนแรกก็ต่อยจับจากมาก่อนครับต่อยตามประเพณีตามสงกรานต์ลอยกระทงงานที่แบบเกี่ยวกับบันเทิงนู่นนั่นนะครับพอเริ่มอยากลองต่อยมวยไทยครั้งแรกก็ต่อยที่เวทีเทพศิษย์ที่พัทยาใต้นะครับก็ต่อยครั้งแรกก็แพ้เข้ามาครับเพราะประสบการณ์เราไม่มีเรื่องมวยไทยครับก็มีจุดพลิกผันเองก็คือหัวหน้าค่ายเขาเห็นความตั้งใจของผมเขาเลยแบบจากเดือน2เดือนต่อยไฟเดือนต่อยไฟงี้ก็คือเป็นเดือนละ2ไฟ3ไฟก็มีครับก็ปั้นมาเรื่อยๆจนเรามีชื่อเสียงในวงการมวยตอนนั้นครับก็เลยได้ต่อยมวยไทยตลอดมาครับก็เขาบูลลี่ก็บ่นว่าตัวขนาดนี้จะยืนครบ5ยกได้ยังไงต่อยแป๊บเดียวเดี๋ยวก็เหนื่อยนู่นนั่นอะไรเงี้ยก็เจอมาเยอะเหมือนกันครับเป็นแรงผลักดันให้แบบว่าพิสูจน์ให้เขารู้ว่าเราก็ทำได้ มุมมองคนอื่นก็อาจจะเป็นอุปสรรคครับแต่ถ้าใจเราสู้มันก็ร่างกายมันก็ไม่ใช่อุปสรรคที่เราจะต่อยมวยได้ครับอยู่ที่ใจว่าใจเรารักใจเราชอบจริงหรือเปล่าถ้าใจเรารักใจเราชอบจริงก็ร่างกายหรือรูปร่างก็ไม่ใช่อุปสรรค ก่อนที่จะไปต่อยภูเก็ตคือผมมีคนรู้จักที่อยู่พัทยานะครับเขาติดต่อผมมาบอกว่ามาต่อยสากลให้หน่อยต่อยกับฝรั่งผู้จัดการหรือพวกทีมงานของรายการภูเก็ตครับต้องการอยากได้ผมไปต่อยที่นู่นเป็นจุดเริ่มต้นที่ได้ไปต่อยที่ภูเก็ตผมก็ไปต่อยผมก็แบบออกนั้น entertain หน่อยแบบเปิดหน้าให้ฝรั่งต่อยนู่นนั่นแบบนี้แล้วก็พอฝรั่งก็ถ่ายคลิปไปมาถ่ายคลิปตัดต่อนู่นนั่นกันไปปุ๊บมันก็เลยเป็นกระแสในโซเชียลครับถ้าไปชกของรายการนี้นะครับมันจะเป็นแบบว่ากึ่งโชว์กึ่งจริงครับเพราะว่ามันเป็นรายการแฟนตาซีเจ็บตัวไหมมันเจ็บแต่จะเจ็บ soft ลงมาจากมวยไทยจริงๆที่เราต่อยอยู่ครับเซฟพยายามไม่ให้เราเจ็บเพราะมันเป็นออกการแสดงซะโดยตรงครับถ่ายไว้ปุ๊บเขาจะยิงตรงเข้าที่อเมริกาครับรายการใหญ่สำนักงานใหญ่ของเขาอยู่ที่อเมริกาครับ ของ RWS ผมไม่ได้ยังไม่เคยต่อยในไทยครับผมไปต่อยที่ญี่ปุ่นแค่ไฟแรกครับตื่นเต้นมากครับก็ไม่คิดว่าตัวเองจะได้ต่อยในรายการว่าใหญ่ที่แบบว่าคนอื่นเขาต่อยกันอะไรเงี้ยครับผมก็ไม่คิดว่ารูปร่างผมจะได้เข้าไปต่อยในรายการแบบนี้เหมือนกันครับมันเป็นประสบการณ์แรกครั้งแรกในชีวิตที่ผมได้เดินทางไปต่อยที่เมืองนอกเพราะมันเป็นความใฝ่ฝันผมว่าสักครั้งในชีวิตก็คือขอได้ไปต่อยที่เมืองนอกสักทีหนึ่งครับจะแพ้ชนะช่างมันครับก็หลังๆไปสืบประวัติมาเขาก็มีดีกรีถึงแบบเป็นแชมป์K-1ประมาณ2เส้นถ้าจะไม่ผิดนะครับแต่เขาเป็นเจ้าของยิมอยู่ที่ญี่ปุ่นและนี่ด้วยเขาความแข็งแรงเขาอาจจะมีมากกว่าผมเดี๋ยวนี้ต่างชาติแล้วไงพี่มันความฟิตซ้อมครับเขามุ่งมั่นตั้งใจกว่าพวกคนไทยเราอะไรประมาณนี้ครับก็ไปประมาทกันด้วยครับคิดว่าเฮ้ยเราน่าจะไหวอะไรเงี้ยครับเจ็บหนักเหมือนกันครับ <laughs> ไปนี่ ผมก็จะมีอาชีพอยู่ที่บ้านของพ่อแม่ก็เป็นพวกออกทะเลครับทำประมงพื้นบ้านธรรมดาเนี่ยแหละครับออกปูหาปูหาปลาเนี่ยแหละครับแต่ผมเริ่มเรียนป.1 ป.2 นี่ผมก็เริ่มช่วยมาตลอดนะครับเด็กนะครับพี่ใช่ไหมพี่ก็อาจจะช่วยอะไรได้มากไม่ค่อยได้มากก็ช่วยตามที่เราช่วยได้นะครับก็ช่วยมาทำมาตลอดบางทีถ้ามีแบบรับหน้าตกหมึกหน้าหนาวตกหมึกอะไรเงี้ยก็ผมก็จะออกรับลูกค้าแบบพาลูกค้าไปตกหมึกสถานที่ต่างๆแล้วก็กลับเข้าฝั่งมาประมาณนี้ครับเมื่อมาเป็นเนอร์นะครับผมก็เริ่มมาสักได้มาสัก5 ปีได้ครับพี่ไปอยู่ที่พัทยาเนี่ยคือมันได้เรียนรู้จากหลายสิ่งหลายอย่างจากผู้คนหมู่มากแบบสอนเทคนิคนู้นเทคนิคนี้สอนนู่นสอนนี่อะไรเงี้ยแล้วเราผูกแล้วก็ไปนั่งดูเขาผูกแล้วมักจำเอาแล้วก็มาฝึกฝนตัวเองครับก็เลยได้มาเป็นเทรนเนอร์จับเทรนเนอร์ได้ครับ ขอฝากนะครับคนที่ชื่นชอบในตัวผมหรืออะไรก็ตามนะครับติดตามผมได้ใน Facebook ไมค์ ป.ฉัตรชัยได้เลยครับก็ถ้า TikTok ก็ชื่อเดียวกันครับ TikTok ก็ไมค์ ป.ฉัตรชัยเหมือนกันครับผมก็อาจจะกลับมาต่อยได้ไม่ดีเหมือนเมื่อก่อนแต่ก็ว่าผมได้ครับแต่ขออย่างเดียวครับอย่าว่าผมแรงครับ <laughs> ผมท้อครับ <laughs> เดี๋ยวขอบคุณครับ
และนี่ก็คือเรื่องราวของไมค์ ป.ฉัตรชัย จากเด็กประมงออกทะเล สู่นักชกเจ้าของสมญานาม BLOBTANG ที่สร้างชื่อบนเวที Fight Circus จนกลายเป็นที่ชื่นชอบของชาวต่างชาติ และได้เติมเต็มความฝันในการขึ้นชกบนสังเวียน RWS ที่ประเทศญี่ปุ่นได้สำเร็จ